โจโกเมส หรือว่าแบ็กซ้ายนั้นคือตำแหน่งที่ใช่ที่สุดโจโกเมส อดีตดาวรุ่งที่ยังไม่พุ่งสักที แต่ก็ได้รับโอกาสในการลงสนามทุกปี จากอดีตแบ็กขวาบ่อน้ำมัน สู่แบ็กซ้ายตัวจริงของลิเวอร์พูล เขาย้ายเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบห้า ในการทำหน้าที่เล่นทางด้านแบ็กขวา แต่ในขณะนั้นเอง เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ได้โชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่น และโจโกเมส กับเวลาได้รับโอกาสและทำไม่ได้ ลงบ้างบางครั้งก็กลับเป็นจุดอ่อน และบ่อน้ำมันที่ทำแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนกลับเซ็งและตราตรึงว่าเด็กคนนี้คงไม่มีโอกาสแล้ว แต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่โลกตลอดเวลาและพาทีมเสียประตูอยู่บ่อยครั้ง แต่มีคนหนึ่งที่เชื่อโจโกเมสตลอดนั่นคือเยเกนคล็อป เขาคิดตลอดว่าฟ้าหลังฝนนั้นสวยงามเสมอ และโกเมสนั้นทำได้จริงๆ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นั้นนะครับ เป็นปีที่โจโกเมสเริ่มกลับมาเป็นผู้เป็นคน เริ่มอยู่ในฟอร์มที่ดี เริ่มอยู่ในร่องในรอย หลังจากที่เยเกนคล็อปนั้นลองใช้เขายืนทุกตำแหน่งในแผนหลัง จุดที่เริ่มส่องประกายและเห็นแสงสว่างแห่งความหวังคือการได้รับบทบาท ที่ต้องปะทะกับกองหน้าที่เท้าระเบิดหรือกองหน้าจอมปีศาจอย่างเออร์ลิง เบลท์ฮาแลนด์ ซึ่งก่อนเกมแน่นอนแน่วแน่และเป็นแบบนั้น เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์เขาโดนเหยียดหยามว่ายังไงก็พังยังไงก็เอาไม่อยู่ แต่หลังเกมจบนั้นเขาทำได้ครับ เขาทำให้เออร์ลิง เบลท์ฮาแลนด์จากปีศาจสู่แมวน้อย จนได้รับฉายามหาเทพโจโกเมส เริ่มตั้งแต่นั้นมานะครับ เขาก็เหมือนจะกลับเข้าสู่ฟอร์มอันยอดเยี่ยม แต่ก็นั่นแหละครับ สิ่งที่เป็นมาตลอด แปด ปีที่ลิเวอร์พูลนั่นคือ เขาไม่สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้เลย จนมาในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เขาเหมือนได้กลายเป็นคนใหม่ ร่างกายที่กำยำขึ้น สีหน้าที่มุ่งมั่นเอาจริง และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เยนคล็อปนั้นต้องการในตัวเขา เขาได้รับโอกาสชิ้นโตในการเจอกับนิวคาสเซิลที่ฟานไดค์ถูกใบแดงโดนไล่ออก แต่ในนัดนั้นเขาลงมาและเป็นคนที่คอยปิดกั้นเกมรุกของทางด้านนิวคาสเซิลได้อยู่หมัด จนทำให้ทีมเสียประตูเพียงหนึ่งประตู และพลิกแซงกลับมาชนะได้ครับ ซึ่งตอนนั้นเขาก็เริ่มเป็นที่จับตามองของเราเดอะคล็อป หลายคนที่เปลี่ยนความคิดมองเขาใหม่ หลังจากนั้นเขาสามารถเล่นในทั้งเซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวา แต่การแข่งขันภายในทีมของลิเวอร์พูลนั้นสูงมาก จนทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่สอง ที่สาม มาตลอดครับ แต่ศักยภาพที่รอปลดปล่อยนั้นมันเก็บไว้อยู่ข้างสนาม และนั่งมองเพื่อนลงไปเล่น แต่ทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็กที่เป็นตำแหน่งที่เราเดอะคอปมองว่าสองตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เขาพอเล่นได้ที่สุด หรือพอจะจับต้องได้ ส่วนทางด้านแบ็กซ้ายนั้น แทบจะไม่มีใครคิดว่าเขาจะสามารถเล่นได้ ทางด้านแอนดรูว์โรเบอร์สันเจ็บ แต่ลิเวอร์พูลยังมีซิมิคาร์ที่เป็นตำแหน่งประจำของเจ้าตัวอยู่แล้ว จนกระทั่งเกมที่ลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอล ซิมิคาร์มีอาการบาดเจ็บโดนบูบาโยซากาชนจนมีอาการเจ็บเล่นต่อไม่ไหวและคล็อปมองมานั่งสำรองแบ็กซ้ายตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว แต่แล้วทางด้านมหาเทพโจโกเมสนั้นเปล่งแสงนั่งอยู่บนม้านั่งสำรองเหมือนบอกเป็นนัยๆว่าผมพร้อมลงครับบอส และนั่นเป็นจุดกำเนิดในการเล่นแบ็กซ้ายของเขา การเจอกับบูบโยซาก้าที่จัดการได้จนซาก้าเล่นไม่ออก และหลังจากนั้นเขาเล่นมันได้ดีตลอด จนเหล่าเดอะคอปเชียร์ให้เขายิงเอาใจช่วยตลอดเวลาเติมเกมรุกจุดเด่นของโกเมสคือความยืดหยุ่นที่ไม่เด่นสักด้านแต่ทำมันได้ดีทั้งหมด การเล่นเป็น invert fullback ทางด้านซ้ายได้ มีอิสระในการเล่นแถมยืดหยุ่นกับระบบของเยเกนคล็อป สองจุดศูนย์ จากเสียงด่าเป็นเสียงชม จากไร้ค่าสู่คนสำคัญ ปฏิเสธไม่ได้แหละครับว่าตอนนี้ตำแหน่งที่ดีที่สุดของโจโกเมสนั่นคือแบ็กซ้ายที่เขาเล่นมันโดยไม่มีข้อผิดพลาดไม่เหม่อลอยไม่โลก แต่กลบด้วยความนิ่งและความใส่ใจในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่เขาได้รับบทบาท บางทีตอนนี้เขาอาจคือกุญแจสำคัญในทางด้านเกมรับทางด้านซ้ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับเหล่าเดอะคอปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ